ตูปติดแชมน้ำแต่วันนี้ยังโบฮันมีแขกมาเชื่อเนาะน้ำดนสายน้ำดนนะอันนี้ก็เป็นบอลท้องเที่ยวเป็นบอลน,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 นั่งเล่นบอลพักผ่อนอีกบอลนึงเนาะของพี่น้องซาเมืองท์ทาแขกเนาะที่เพิ่นคนโบ่คอยลายมาเลยมนเนีย สบายดีพี่น้องมัดสุขุสุขนเนาะตอนนี้มาซอยแ,แข้งข้ามมวลเส้นทางไปเมืองมหาไซท,ทิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งมัญญากาศวิวทิวทัศน์ธรรมชาติบอลลินบอลเที่ยวของสาวเมืองทาแคกอีกบอลหนึ่งน่าจแม่นบ้านกวนพระวังเนาะมีตู้มีเครื่องดื่มไว้คอยบริการแขกงในห้องเที่ยวนะ เป็นตู้ปที่ติดกับแคมน้ำดนพี่น้องบรรยากาศดีตู้ติดแคมน้ำแต่วันนี้ยังบบฮันมีแขกม,มาพื่น้องวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แต่ยังบบฮันมีแขกม,มีคนมาพี่น้องอบรรยากาศดีน้ำดนสายน้ำดนเลยตวยง,งามขนาดพี่น้องอยู่ฝั่งเบื้องน,นั้นเพ่นเซตรีสอร์ทเป็นที่พัก บริการแชกนักท่องเที่ยวงามแห่งพี่น้องสายลำโดนน้ำไหลายระยะนี้อากาศโคตรดีเลยพี่น้องเพื่อนเฮ็ดขัวข้ามไปฟังเบื้องนั้นเนาะข้ามไปทางอันรีสอร์ทบ่อท่าเจเฮ็ดใหม่สามารถเอารถจากรรถใหญ่ข้ามไปได้เนาะบ่อนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเนาะที่สามารถมานั่งเลน่นั่งดื่มนั่งกินได้ แต่วันนี้ยังบพันมีคนมาอีกพุ่อนนีนั่นหนึ่งโมงสองโมงพี่น้องเลยตอนนี้ก็ยังเซาอยู่บรรยากาศดีแห้งพี่น้องฝั่งเบื้องนั้นก็จะเป็นทงหน้าแล้วก็ทิมีผาหินปูนอ้อมหอบบรรยากาศโรแม,มนติกพี่น้องเลยโอ้ขาดขนาดอากาศจะเย็นสดชื่นนี่เพิ่นกับรังเฮดรีสอร์ทเป็นที่พักแห้งหม่อยู่ใกลกับท่าพลัง พาเพิ่นแล้วนี่นักท่องเที่ยวน่าจะหลายแล้วเพราะบรรยากาศมันดีเน,ะมมนาะธรรมชาติจะงามบน,นี่มาคนเดียวคือเก้ามัน,นีัพมีน้องเลยพาพี่น้องมาเลาะมาเบิง่งมาเที่ยวเนาะบรรยากาศดูทซานเมืองท่าแขกตั้งแต่ฝนเริ่มตกนักน้ําเริ่มท่วมท่วมบบาซอนจะค่อยเข้ามาอ่าบริเวณแถวนี้เท่าไรเนาะเดินทางต่อพี่น้องเลย สิพาพี่น้องไปเบิงอีกบอลหนึ่งอยู่ทางบไกลกับบ้านติดอ,อยู่ในบ้านกวนพะวังเนาะบอนั้นคนจะหลายมีตู้มีห้างอาหารคือกันเนาะพาพี่น้องมาแว่เบิงสายน้ำโจนอีกจุดหนึ่งนะพี่น้องเลยป่ากส็สหลายอะ น้ำโดนพี่น้องสายน้ำโดนท่าพลังกับเป็นสายน้ำโดนเช่นกันเนาะฟังเบื้องล่างซิเมนทงนาธรรมชาติยามวิวดีพี่น้องช่วงคนโทุรู้น้ำขุ่นตอนนี้น้ำเริ่มใสขึ้นใสขึ้นแล้วพี่น้องน้ำลงแล้วตอนนี้เนาะน้ำลงแล้ว ระยะนึ่งน้ำขึ้นแห้งงามหลายพี่น้องสายน้ำโดนน้ำอทางลงท่าฝรั่งแล้วพี่น้องต่อนนี้แต่ว่าท่าฝรัง่งน่าจะปิดอาจจะปิดั่วคข้าวให้น้ำลงก่อน ว่น้ำลายทางสารพลงองหรือวอ่าพบปิดบอก่าจะเปิดแล้วพี่น้องเลยน่าจะเปิดแล้วทางพลังแต่ว่าทางเ,เข้าไปยากอเพระยะเนึงยกันน้ำท่วมน้ำท่วมหนักเลยเนาะนี่น้ำลงแล้ว ทางหน้า,านี่แมนอ่าหอมเมืองคาแศาศาศาครพี่น้องมาสะอาดผ้าหอมผู้เฒ่าผู้แก่คนลุ้นเก่าคนจะคุ้นเคยแล้วก็บผู้จักดีนเนาะเกี่ยวกับผ้าหอมนี่ อาจจะ,มะดไม่เป็นระเบิดพาแต่คิดแต่ก่อนอาจะเป็นพาน้วยเดียวกันัะเพื่อนระเบิดพา็ดเป็นเส้นทางนี้ยังกแนใจเนาะขอ้อมูลที่พา้างขอโทษขออภัยอ๋อถกวิวชิวทายธรรมศาสตร์ทางหน้าสวยงามหลายพี่น้องเลยวิวธรรมศาสตรบ้านควนผาวัง Vâng, thật chết. พอดนะพี่น้อยพอด้านปวดเผาว่างแล้ว มีแรงท่องเที่ยวเป็นบอนนั่งเล่นนั่งกินนั่งพักผ่อนเนาะอยู่ทางเบื้องขวามือของบ่าวสอพี่น้องมีตู้มีอาหารเอาไอ้คอยบริการแช่ไสเบิ้งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะพอดแล้ว,ออลวตอนนี้นี่แหละบ้านกวนพาวัางพี่น้องเมืองขาแขกทางจากเทศสบายม้าแขกประมาณสิบสองกิโลเมตรอันนี้ก็เป็นบอนท่องเที่ยวเป็นบอนนั่งเล่นบอนพักผ่อนอีกบอน,นึงเนาะของ พี่น้องสาวเมืองทาแขกนะที่เพิ่นมากมาเลาะมาลินมาเที่ยวมานั่งกินมาเป็นพ่อเป็นพวามีตู้มีาอาหารมีเครื่องดื่มมีพนักบริการบรรยากาศดีธรรมชาติงามเลยพี่น้องมีตู้มีน้ำห้วยมีสายห้วยไหลผ่านงามขนาดคนโอยลายมาหน่ยมาหน่อย ตอนนี้ก็เป็นบอลเที่ยวยามยามอ่ากระด,ดูฝนอีกบอลหนึ่งเนาะพี่น้องมีสายห้วยมีน้ำห้วยไหลใสยเย็นพี่น้องสามารถลงลิ่นน้ำได้แต่ว่าเด็กน้อยหันผู้ใหญ่ต้องเบิงแยงดูแลกพ่าน้ำกระไรแห้งพอสมควร น้ำจะไหลระยะระดูฝนระดูแรงจะบ่คอยมีน้ำมีตู้มีเครื่องดื่มมีอาหารไว้คอยบริการเนาะต้องได้มาเศซาตู้ระกร้างอาหารน้ำเจ้าของเพื่อนร่วาเอาอาหารมาก,กินเองก็ได้พี่น้องเลย บรรยากาศธรรมศาสตร์นางเล่นแบบซิวๆพี่น้องเพิ่นหาก็เริ่มเปิดยังบ่อเดือนพี่น้องคนก็นยังบ่ทันด้ฮู้ชักหลายเพื่ออีกอาทิตย์หน้าอาทิตย์ต่อไปคนน่าจะเต็มคนน,คนน่าจะหลายกว่านี้พี่นอ้องอน,นิเแมนผาว่าง ้วก็เส้นทางที่เบาซอนมาก็เป็นเส้นทางไปเมืองมหาไซเมืองยมมาละแล้วก็ออกสู่ชายแดนลาวเวียดนามมาเที่ยวได้ด้วยพี่น้องเนาะทางคนลาวคนต่างประเทศสามารถมาเที่ยวมาลินมานางพักผ่อนเนาะมาเ้าเมื่อยได้เนาะรยากาศที่อยู่ที่บ้านกวนพะวงังทิศเส้นทางใหญ่ทางไปเมืองมหาไซยมมาลาโอเคเนาะนี่ก็เป็น พี่น้องยัมันคลิปภาพบรรยากาศบาซารพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวเบิงธรรมศาสตร,รอยู่ซานเมืองทาแขกเบิงบนท่องเที่ยวเนาะสำหรับคลิปนี้วฮนนี้ขอพิดไว้สำนีก่อนเนาะโอกาสหน้าพบก,กันใหม่พี่น้องสบายดี